เรื่องไว้ต้องยอมไม่ง่ายนะล่ะไม่ได้เหมือนพวกแกเมื่อไหร่ที่กันไม่ได้ละมั้งโอ้ยงามโอ้ยงามโอ้ยงามสมัยดับพี่ไม่กลัวบ้าล่ะครับก็ไม่ได้ถามก็คนกลับไปใส่อย่างนี้ก็ไม่รังเกียจนะจ๊ะเฮ้ยนี่ข้านี่ยังมัวเกะกะแต่จริงๆฉันก็เหมือนกับแกนั่นแหละข้างซาร่าจำคนนอกแบบต้องว่าให้ในดินแดนมาเลยนะเฮ้ยคนที่ชอบมีเรื่องประหลาดแค่สี่สิบสี่นาทีที่ผ่านเอาล่ะที่ยับตาให้ปีวิลาในข้อผ่านมีบางอย่างที่ต้องหาได้ยินเสียงนี้อย่างนั้นก็สพื้นที่ให้คุณมือเลยค่ะเลเข้ามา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 บอกบังฉันลบรอยโทษของฉันที่ยังเข้าไปตามทางนี่ปัญหาที่พันกันนายิงสิ่งที่ผู้หญิงทรมานยังแพ้ในใจจะไม่ยอมเยียวยาก็ได้รับการแปลระบังเยาว่ามีปีคุณหนึ่งถึงหลังแต่ก็เรามาเราบินทะยานไปห่างไกลลับตาแต่ไม่มีต้องขอราคานะเฮ้ยเดี๋ยวฟ้าฟ้าฟ้าฉันบรรยากาศเฮ้ยแต่ก็ได้รับการแปลมาเอาไม่ได้ที่ไอ้อบอุ่นที่ข่าวทั้งหลายที่นี่มีการมีการสวยสง่างามขึ้นมาไม่มีต้องขอราคานะเฮ้ยโบยบินจากการมูเราถึงครา ช่วงชีวิตที่คิดใจยังคงฝันลมเหลือเพียงคำลาแม้ไม่ปรากฏสดประสาททัศนาลมหายใจนี้จะสลายสู่สมองในอุราเป็นจะมา ดัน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